สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องขึ้นมาละค่ะพักเที่ยงก็พี่น้องสิมาหาในอยู่เนื้อกินกินข้าวน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิบ่มีหยังกินหลายดอกไอ้บ่มีหยังหลายค่ะเนี่ยมากินก็สิง่ายๆคือเก่าตำบักหุ่งข้าวปุ้นทอดเนื้อตำปลาแดกอ้อมไก่บ้านเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ คือเฮาเฮ็ดให้แขกกินน่ะค่ะที่ว่าเพิ่นมาซอยงานเนาะค่ะ เพิ่นก็ต้องกินง่ายๆกันจังซี่เด้อค่ะเพราะว่าเรื่องในอยู่เนื้อกินเซาเสริม
เฮ็ดแบบง่ายๆเพิ่นกินขึ้นมากินปุ๊บๆแล้วก็นอนพักผ่อนเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ดกินแบบง่ายๆจ้าไก่สามตัว ทอดเนื้อนี่เด็กเขาสำกับเนื้อม้านี่ค่ะมันก็ยังทอดบ่หมดมาปุ่นอีกแล้วก็ตำบักหุ่งค่ะ ผสมก็สิมากินที่หลังเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นกินก่อนเพิ่น
ค่าเฮ็ดงานบ่แม่นว่าบ่นั่นดอกเพิ่นสิอายกล้องแล้วเพิ่นสิบ่กล้ากิน เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็บ่นั่นเด้ค่ะบ่ยันบ่อยากออกกล้อง สาแต่ครอบครัวเฮาก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเนี่ยมีผู้อื่นนำเนาะ เขาก็มากินกับพี่น้องนี่ล่ะ ย้ำให้ย้ำนะสิเพิ่นก็มากินซุ้มกันดีค่ะ มันก็มากินซุ้มกันมันค่อยแซ่บ อืม อืม เค็มเลยหลาย
ชูรส
ชูรสค่ะ อืมน้ำปลาร้าก็เสริมเก่ามาพร้อมแล้วค่ะ มาไว้ให้แม่ย่าตำ สู้พี่น้องมันกินมันก็แซ่บน้ำกันอยู่ได้ล่ะนะเธอเนาะ
นี่คาบแล้วกวด
ครับละขวด เด้ค่ะครับละขวดเพราะว่ามันใส่หลายใส่ออมมันบ่แม่นว่าใส่อัน
ใส่อ้อมแล้วก็
บ่แม่นว่าใส่แต่อันนี้เนาะ
มันมาตำแล้วก็มากินบักม่วง
ใส่ออมกินบักม่วงอิหยังอีก ปริมาณมันก็สามร้อยห้าสิบเด้อค่ะสามร้อยห้าสิบซีซีเด้อเนี่ยพี่น้องเนี่ยค่ะเบิ่งจะเอาให้เบิ่งก่อนเพื่อพี่น้องเพิ่นสนใจเนี่ย นั่นแหละลูกค้าประจำกับส่วนหลายกับเพิ่นก็อยู่ในช่องแล้วค่ะเนี่ยสามร้อยห้าสิบซีซีเด้อพี่น้องขวดน้ำเต้าทุกผู้อยู่เนี่ยค่ะ ต้มตลอดค่ะเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่สารกันบูดเนาะค่ะเขาสิต้มเทื่อละหม้อเทื่อละหม้อเด้อพี่น้อง สิบ่ได้อัน สิบ่ได้อันต้มไว้โดนๆยามมีออเดอร์มาสิกะเขาเสริมกะบอกแม่ต้มค่ะ หม้อนึงก็ค่อนข้างที่จะหลายชั่วโมงอยู่ค่ะ อืม แซ่บเนี่ย
เรียบร้อยเถอะใส่จาน
เรียบร้อยแล้วค่ะ จานกัน มาได้อค่ะกินข้าวน้ำกันพี่น้องนี่ล่ะมีข้าวปุ้นตำบักหุ่งทอดเนื้อแล้วก็อ้อมไก่บ้านค่ะตำปลาแดกค่ะ
นี่ครับ
อืม มาค่ะ
เดี๋ยว
ตำปลาแดกจะแซ่บเนาะ อ้อมไก่บ้านใส่บักหุ่งค่ะ อันเพิ่นจะแซ่กันเองดอกค่ะแบบว่าอีหยังก็เถอะ
หืม
ว่ามื้อนี้กินอีหยังสินะเนาะ
นี่นะต่อไปมันจองกันแล้วเด้
เพราะเป็นเพิ่นเป็นอันทีมงานเดียวกันค่ะ
เอาไปกินเป็ด
อืม คือเมื่อวานนี้เพิ่นไปเพิ่นกินอันเนื้อ
เนี่ย
มื้อนี้มาน้าแม่จังซี่เพิ่นก็สิบอกกันว่ามื้ออื่นจะอ้อมไก่เด้อจังซี่เพิ่นก็ง่ายๆค่ะ ง่ายๆตามสไตล์บ้านเฮา หานั่นหานี่สู้กันกินแล้วเพิ่นก็แล้ว อืม บ้านเพิ่นเพิ่นคือต่ำหัว หมองหุ้งเลยนะ
อืม
เนาะ
อ๋อเราใหญ่เกินเนาะ
เส้นมากสีนี้ไงอะ มันค่อยบ่เละ ต้องหาบักหุ่งเหนียวๆนะให้แซ่บ อืม มาเลยพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็จะไปล้มไปโยนอีกค่ะ อืมตำหุ่งแซ่บครับ อืม อยากหัดใส่ไหมอยู่ค่ะพี่น้องมันก็แนะนำให้ใส่ไหม ใส่บ่เป็นนะเนาะเฮ้ยเนาะ เฮ็ดจังไดบ้าง
มันจะเสียบไปเสียงบ่มี
อืม ไม้เป็นไม้ร้อยเนาะ
บ่บลูทูธก่อนเลยบ่
หืม
กดบลูทูธไหมก่อนเลย
ไอ้เรื่องว่ามันเฮ็ดจังได๋ หืม หรือมันเป็นบลูทูธเด้
เป็นบลูทูธ มันเป็นบลูทูธไหม
เนาะ เปิดบลูทูธถ่ายวิดีโอนี่เนาะแม่นบ่
ลองเบิ่ง
อืม เดี๋ยวไปลองศึกษากันนะคะ เพื่อระบบเสียงมันจะดังขึ้นเนาะ มันก็มีอยู่ค่ะสอง สองแบบพี่น้องกันแล้ว ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากให้ใส่เสียงธรรมชาติแบบนี้เลยมันค่อยเบิ่งเพลินดีจังซี่นะคะผู้ลางคนเพิ่นก็อยากให้ใส่ไมค์มันบ่ค่อยดัง ลักษณะการอัดคลิปของสาวเฉิ่มกับแม่บุญดำกะ คือเขาถ่ายวิดีโอเล่นกันเนี่ยเด้อค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ เนาะเถอะเนาะ ก็มีโทรศัพท์แล้วก็ เข้าหมวดวิดีโอค่ะ แล้วก็ถ่ายทำเลย
ตรงนี้
อืม มันผักเกล็ดเนาะ ผักขี้เหล็กมาต้มไปกันนะ ก็แกงขาย แซ่บเนาะ ความไกลบ้านความมันเป็นกะสิ
ต่างกัน
อืม ไก่นุ่มๆเองค่ะ ใครเนี่ยแต่ว่าพี่น้องมันมาซอยกันหลายมื้อ เบิดเดียวเท่านั้นหรอมาเฮ้ยหรอ
เดี๋ยว
น้ำโขงบ่มีหอยบ่ปีนี้
ไม่เห็นว่ามันมี หามาส่วนกุ้ง หามากวดกุ้ง
อืม
บดที่บุญคือสันเนี่ยบุญ
ตาสันเนาะ
ทุกเรือได้บีเป็นรุ่นดิโป่อยู่กว่ากุ้ง
อืม กุ้งน้ำโขงค่ะงามงาม กุ้งฝอยเขานี่แหละแต่ว่ามันตัวใหญ่
ด่างกว่าเนาะก็มี
ใส่ปิ้งเลย
ยานี่คือคือคือเท่าไหร่ ยานี่ก็คือเหมือนกัน
หมดเลยเด็กก้อนเดียว หิวข้าวกินยังกับแซ่บไม่หนีพี่น้อง ทำไม่ได้อ้อมใกล้นวลๆห่อน ร้านเธอมันก็ยังมีการลงแขกเนาะเปลี่ยนแห้งกันค่ะ
ตามไปช่วยกัน
ตามไปซ้อยกัน
เขาไม่จ้างอะไร
คือแม่จังสิกับก้อนจะดำน้าจากของสิล่ะแล้วก็จะไปหาแบบ ไปซอยเอาแห้งค่ะ
เอาแหง
แค่จะไม่ได้ใส่เงิน ไม่ได้ใส่เงินอันจ้างคนนะคะ เพราะว่าซ้ำมาแม่ก็ไปรับจ้างนั่นนะเธอเนาะ คันในคิดง่ายๆแม่ก็ไปรับจ้างมาแต่ว่าบ่เอาเงิน แม่ไปรับจ้างมาบ่เอาเงิน
เอานะ
อืม แดดมาเร็วเพราะมันแดดช่วงหลังจะสมแล้วแบบฮ้อนละ ไก่เปื่อยเปื่อยไก่เปื่อยดิ ไก่เปื่อยดิ แนวกินแหงหังมันไหนหัวดำแล้วค่ะ จากการสังเกตเบื้องหลัง พี่น้องเพิ่นจะบ่เน้นผงชูรสเด้ค่ะ เพิ่นกินดีเนาะเพราะว่า เพิ่นก็สิติดแบบว่าเป็นแม่อันอหย่างก็ล่ะเพิ่นเอิ้น แบบว่าโฮมสเตย์นะคะ เวลาเฮ็ดอาหารให้แขก เพิ่นก็บ่ค่อยใส่แป้งนัว เพิ่นสิกินหวานแทนค่ะ บอกหวาน หวานน้ำ
อืมม่วน
มะนาวอันนี้นะ คันเขาตำเนาะเขาต้องจำไว้
ใส่หลายเลย
บ่บ่ต้องใส่เปลือกเพิ่น
ขม
เอาแต่น้ำแต่
เดี๋ยวขมบ่ มันจะเรียน
เพิ่นจะบ่ขมทันทีดอก
ตั้งหลัก
แต่ว่า พอแต่น้ำไปเพิ่นเพิ่นจะเสียง อืมเอาครับ อืม น้อยบ่ดำก็กินตำห้องดีดีค่ะสู้ เฮ้อสงสัยเธอจะว่าให้น้ำเมีย
อย่างเดียว
อืม ดอกแหลมก็จะเอา ปู เนาะ
ใส่
เอา เอาบักต้องมาตำใส่ปู
อืมกูเดา
อืม แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง บรรยากาศก็อบอ้าว คนจะดำจะเหลี่ยบ่แปลกเลยช่วงนี้นะหรือเปล่าบ่ แดดแห้งอีหลี ดีใจน้ำตะบัวอันผู้ที่เพิ่นอันเรื่องเนาะเธอบ้าบ่เนาะ ฮ้อนเอาดิเพิ่นจะ เพิ่นถอดเสื้อมันยังฮ้อนพี่น้องเสื้อบ่ค่ะ เฮาเด้อใส่เสื้อบางเฮาได้เฮายังเย็น เพิ่นถอดเสื้อ ถอดเสื้อใส่ลม ยุ่งหอมยุ่งเหา เฮาเนี่ยสิถอดเสื้อ เพิ่นนี่ห่อตัวฮีหน่ะอยู่ใต้ถุงมือ ทิ้งไผทิ้งมันเพราะว่าเพิ่นลืม อืม
พอแล้วครับ
มันก็พอละ ฉันอิ่ม เงือกออกเพราะเงือ
เฮ็ดเดียวครับอันนี้
อืม ไอ้เตี้ยเสริมเสริมใส่กำนึงก่อน
โอ้
อืมเกี่ยงเลยค่ะ อืม คักคักคักพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แล้วค่ะแล้วเสริมกสิขอฝากไว้สักนิดเลยนะค่ะ ดำนาขึ้นมามาพักเที่ยงกินข้าวแล้วกสิลงไปดำนาต่อจากบุตรก่อนค่ะคิดว่าบ่โดนดอกนี้พี่น้องเหลืออยู่สามไห้ก็กลัวเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กสิขอฝากไว้สักนิดแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องด้วยค่ะ